ที่โรงเรียนมีการสอบเก็บคะแนน สโนไวท์นั่งกระสับกระส่ายไปมา เพราะไม่เข้าใจข้อสอบ
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ
วันนี้เป็นวันที่สองของการเปิดเทอม หลังจากโรงเรียนเลิกแล้ว สโนไวท์จึงรีบกลับบ้าน และมาเปิดทีวีนั่งดูการ์ตูนที่ชอบอย่างมีความสุข
โอ้โห นกฮูกนี่เอง
เวลาผ่านไปจนกระทั่งดึกมาก สโนไวท์ลืมทำการบ้านที่คุณครูให้มา เพราะมัวแต่นั่งดูการ์ตูนอยู่จนเผลอหลับไป
ค่ำอยู่เลยนะ เธอเหนื่อยหรือไงทาลูล่า
เช้าวันรุ่งขึ้น สโนไวท์ตื่นสายมาก จึงรีบไปโรงเรียน และเมื่อไปถึงโรงเรียนก็เห็นว่าเพื่อนๆส่งการบ้านกันหมดแล้ว แต่สโนไวท์เพิ่งนึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้ทำการบ้านเลย สโนไวท์จึงคิดวิธีที่จะโกหกคุณครู โดยไปบอกคุณครูว่าวันนี้ลืมเอาสมุดการบ้านมาส่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาส่งไม่ลืมอย่างแน่นอน ตกเย็นโรงเรียนเลิก สโนไวท์ก็รีบกลับบ้านมาดูการ์ตูนที่ตัวเองชอบต่อ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าต้องทำการบ้านส่งคุณครูอีกแล้ว แต่สโนไวท์อยากดูการ์ตูนมากกว่า และไม่อยากจะทำการบ้านเลย
No.
สโนไวท์จึงนึกขึ้นได้ว่าโดราเอมอนมีเครื่องทำการบ้านวิเศษ จึงคิดที่จะไปขอยืมมาใช้ เมื่อไปถึงบ้านของโดราเอม่อน สโนไวท์ก็คุยกับโดราเอม่อนและขอยืมเครื่องทำการบ้านวิเศษ โดราเอม่อนก็อนุญาต แล้วก็บอกว่าให้ใช้เครื่องทำการบ้านวิเศษเฉพาะเวลาที่ป่วยหรือทำการบ้านไม่ไหวเท่านั้น สโนไวท์รับปากอย่างดี แล้วก็รีบกลับบ้านทันที เมื่อกลับมาถึงบ้าน สโนไวท์ก็ให้เครื่องทำการบ้านวิเศษทำการบ้านให้ ส่วนตัวเองก็นั่งดูทีวีต่อไปจนดึกดื่น1 เดือนผ่านไป สโนไวท์ก็ยังคงทำตัวเหมือนเดิม นอนดึกตื่นสาย ไม่รู้จักแบ่งเวลาว่าควรทำอะไรก่อนหลัง เอาแต่ดูทีวี ไม่สนใจการเรียน ไม่ยอมทำการบ้านด้วยตัวเอง แล้วก็ไม่อ่านหนังสือเลย จนกระทั่งวันพรุ่งนี้จะมีการสอบเก็บคะแนนแล้ว สโนไวท์จึงเพิ่งจะเริ่มอ่านหนังสือ สโนไวท์นั่งอ่านหนังสือตั้งแต่ช่วงเย็นจนดึกก็รู้สึกง่วงมาก เพราะอ่านเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจ และตาลายไปหมด สโนไวท์คิดเข้าข้างตัวเองว่า ฉันเก่งอยู่แล้ว ถึงจะไม่สนใจเรียนก็ทำข้อสอบได้แน่ๆ เมื่อคิดได้แบบนั้นแล้ว สโนไวท์ก็เลยหยุดอ่านหนังสือ และก็เข้านอนอย่างสบายใจ วันรุ่งขึ้นที่โรงเรียนมีการสอบเก็บคะแนน สโนไวท์นั่งกระสับกระส่ายไปมา เพราะไม่เข้าใจข้อสอบและทำข้อสอบไม่ได้เลย เมื่อหมดเวลาทำข้อสอบ สโนไวท์ก็ออกจากห้องสอบเป็นคนสุดท้าย ในใจได้แต่หวังว่าถึงจะทำข้อสอบแบบมั่วๆ แต่คะแนนสอบคงออกมาไม่แย่นักหรอก วันต่อมาคุณครูก็เอาผลคะแนนสอบของเมื่อวานมาแจกให้นักเรียน สโนไวท์ตื่นเต้นมาก เมื่อรับใบข้อสอบมาแล้ว สโนไวท์ก็ค่อยๆลืมตา ลืมตาทีละนิดทีละนิด แง้มดูว่าตัวเองจะได้คะแนนเท่าไหร่กันแน่ แต่เมื่อเห็นข้อสอบที่ออกมา สโนไวท์ได้0 คะแนนเหรอเนี่ย แย่แล้วสโนไวท์ สุดท้ายแล้วสโนไวท์ก็ได้แต่ร้องไห้และเสียใจ ที่ตัวเองไม่ยอมแบ่งเวลาให้ดี และก็ไม่สนใจการเรียนตั้งแต่แรก ผลการสอบจึงออกมาน่าผิดหวังแบบนี้นี่เอง